สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ช่องช็อกโกแลตนะครับแล้วเราก็อยู่กับเกมฟิตนะครับซึ่งมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของเบ็ดใหม่นะครับลูคิดนั่นเองนะครับก็อันดับแรกเราต้องไปที่เกาะเทอราฟินนะครับกดคันโยกนะครับผมแล้วก็เข้าไปในเกาะเทอราฟินเนี่ยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ quest ทั้งหมดเลยนะครับในเกาะนี้เลยโอ้โหอย่างตึงเนี่ยบอกได้เลยเริ่มจาก ชั้นแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับชั้นใต้ดินชั้นแรกเนี่ยครับผม ก็จะมี quest ให้เรานะครับผม ได้เล่นกันนะครับซึ่ง quest แรกนะครับที่พี่โก้เลือกก็จะเป็น quest นี้ นี่ครับ คนนี้เลยสีม่วงนะ <laughs> โอเค สำหรับคนนี้นะครับเขาก็จะให้ตกปลานะครับผมที่บ่อนี้แหละนะครับทั้งหมดประมาณ 5-6 ตัวด้วยกันนะน่าจะ5ตัวนะครับ ก็มีรายชื่อนะครับตาม quest เลยในนี้นะครับผมแนะนำนะครับผมให้เป็นเบ็ดอะไรก็ได้ที่แบบ เก็บปลาได้เยอะสุดนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการตกหรือว่าใช้อย่างอื่นนะครับเข้ามาช่วยเพื่อที่จะให้ปลาได้เยอะสุดมันจะสุ่มปลาเยอะสุดนะครับ ก็จะเคลียร์ quest นี้ได้เร็ว แล้วเราก็จะได้ Amulet Fragment นะครับของแต่ละคนมานะครับซึ่งของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันซึ่งเราต้องรวบรวมให้ครบนะครับทั้งเกาะนะครับ ต้องบอกเลยว่ายาวอันนี้นี่ครับได้มา1ชิ้นนะน่าจะเป็น ครีบปลาหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ โอเคต่อไปนะครับใน ชั้นเดียวกันนะครับพี่โก้ทำ quest นี้เป็น quest ที่2นะครับซึ่งมันจะมีตัว quest ทั้งหมด3ตัวนะโอเคสำหรับ quest นี้นะครับออกไปยังเกาะเทอราฟินแล้วก็หาสัญลักษณ์สีฟ้าตามพี่โก้เลยนะครับอยู่หลังร้านค้า1อันนะครับแล้วก็อยู่หลังหินที่เป็นคอเต่านะครับตรงนี้เลย เทอราฟินนะ ตรงนี้ครับก็กดไปครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็อยู่หลังต้นไม้นะครับที่ติดกันเลย บริเวณนี้ กดไปครับจากนั้นกลับไปที่เดิมนะครับกลับไปคุยกับ NPC ตัวเก่าคืน quest ก็คือ NPC ตัวนี้นะครับเรียบร้อยครับผมเราก็จะได้ Amulet Fragment มาอีก1อันนะครับประมาณนี้เลยโอ้โหง่ายๆเลยนะครับสำหรับ quest ที่2นะเร็วไหมทุกคน จะเป็นสร้อยมาแบบนี้เลยนะครับโอเคจากนั้นมาคุยกับ NPC ตัวที่3นะครับตัวนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่ายาวนะครับ ยาวอันนี้นะครับเพราะว่าเราต้อง craft จากชิ้นส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับเป็น Dreamer Amulet นั่นเองนะครับโอเค Dream Amulet นะครับ Dreamer Amulet โอเคเราต้องไปยังชั้น2นะครับและแน่นอนว่าเราต้องเปิดประตูนะครับให้ครบหมดทุกชั้นก่อนถึงจะเริ่มทำ quest ได้นะครับพี่โก้แนะนำนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าต้องทำยังไงกลับไปดูคลิปก่อนหน้าของพี่โก้ได้เลยนะครับมีไว้ในช่องแล้วโอเคต่อไปนะครับสำหรับชั้นต่อไปนะครับคุยกับ NPC เสร็จให้เรามากดที่หนังสือที่แบบมันดูแปลกๆนะครับ ถ้าตรงไหนจิ้มได้เราจิ้มที่หนังสือนะครับก็ต้อง กดที่หนังสือทั้งหมด8อันนะครับแล้วกลับมาคุยกับ NPC ผู้หญิงคนนี้นะครับจบปุ๊บก็จะได้ Kraken Amulet Fragment มานะครับผมนี่ประมาณนี้เลยโอเคต่อไปเดี๋ยวเราลงไปชั้นต่อไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับชั้นต่อไปนะครับก็จะมี2 NPC 2 quest ด้วยกันซึ่งเดี๋ยวพี่โก้จะเริ่มทำจากตัวนี้ก่อนนะฮะทางด้านขวามือก่อน โอเค จากนั้น เขาก็จะให้ไปหานะครับตัวอักษรที่อยู่ในโน้ตทั้งหมดนะครับ9ตัวด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราต้องหาทั้ง3ชั้นนะครับหาทุกชั้นเลย ก็เอาเป็นว่าอย่างนั้นเลยแล้วกันนะครับหาให้ทุกชั้นเลยนะครับ จนถึงชั้นสุดท้ายเลยนะครับ ชั้นหนึ่งอะไรพี่โก้หาหมดนะครับก็จะได้ทั้งหมด9ชิ้นด้วยกันแล้วกลับมาคุยกับ NPC ตัวเก่าแล้วก็คืน quest นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เขาก็จะให้เรานะครับไปจุดตะเกียงซึ่งเขาจะให้เทียนเรามาในกระเป๋านะครับสามารถเปิดดูในกระเป๋าได้เลยนะครับซึ่งเราต้องเอาเทียนอันนี้ไปจุดที่โคมไฟที่ lantern ต่างๆนะครับที่แอบอยู่ตรงมุมอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมด10อันด้วยกันนะครับก็แน่นอนทุกชั้นเหมือนเดิมนะครับรวมชั้นสุดท้ายด้วยนะครับทุกชั้นเลย โอเคจากนั้นก็มาคืน quest เหมือนเดิมนะครับแน่นอนเราก็จะได้ fragment มาเป็น amulet fragment เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเกือบจะครบแล้วต่อไปเดี๋ยวเราไปชั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชั้นสุดท้ายตรงนี้มาคุยกับ คนนี้เลยนะครับหลังจากคุยปุ๊บเขาจะให้กลับไปตกเบ็ดนะครับ ไปตกปลานี่แหละโดยใช้เบ็ดอันนี้นะครับGreat Dreamer Rod นะครับอันนี้เท่านั้นนะครับให้ติด buff นะครับซึ่งตัวที่เราต้องตกคือต้องกลับย้อนกลับมาอีกหนึ่งชั้นแล้วมาตกในบ่อนี้นะครับ นะฮะ ย้อนกลับมานะครับแล้วก็มาตกนะครับซึ่งเราต้องตกให้ติด buff นะครับตัวที่เราจะเอาก็คือกุ้งประมาณนี้คล้ายๆกุ้งนะโอเคครับมันจะเขียนว่า cat นะครับปลา cat นี่แหละ cat hill cat hill list อะไรสักอย่างนะครับโอเคดูตามหน้าจอพี่โก้เลยแล้วเราก็จะได้ชิ้นส่วนนี้มานะครับก็เป็นรอกสำหรับสร้างเบ็ดนะครับแล้วก็มาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับที่มีเขาเป็น devil เขาจะสร้าง Dreamer Amulet มาให้เราจากนั้นเรากลับมาที่ชั้นที่1นะครับคืนให้กับคนคนนี้ถือว่าเป็นอัน พัก quest เอาไว้ก่อน เพราะว่าเราสามารถไปทำเบ็ดได้ 1 เล่มแล้วนะครับ ก่อนจะไปชั้นถัดไปโอเคครับ จากนั้นให้เรามาที่เกาะ Ancient หรือว่าเกาะโบราณนั่นเองนะครับ เข้ามาในถ้ำเกาะโบราณสำหรับใครที่ยังไม่เปิดนะครับ ก็ต้องไปหาหินมาเปิด แล้วใช้คนทั้งหมด 5 คนมาเปิดก่อนนะครับ ซึ่งจะสามารถไปเปิดนะครับเกาะโบราณเพื่อที่จะ craft เบ็ด ยังที่ craft เบ็ดได้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปยังที่ craft เบ็ดกันเลยดีกว่านะครับ โอเค let's go มาถึงแล้วครับผมนี่นะซึ่งมันจะมีเบ็ดใหม่มานี่ครับ อันแรกเลยนะครับ นี่ครับ Lucid Rod นะครับ ซึ่งมันจะต้องการ Lunar Thread นะครับ แล้วก็ รอกเบ็ดที่เราได้มาเมื่อกี้ แล้วก็จะเป็น สิ่งของขยะที่เราต้องมาเตะมาตกนะครับ ใต้ The Depths ไม่ใช่มาเตะนะ มาตกใต้ The Depths หรือว่าใต้โลกเมือง The Depths นะครับ โอเค โดยใช้เบ็ดเล่มเดิมเลยนะครับ Great Demer Rod นะครับ ซึ่งเราต้องตกให้ติด buff สีเขียวเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถเอามาแลกเบ็ดนะครับ ที่นี่ได้เลยนะครับ ของก็ใช้ตามนี้เลยนะครับ อันสุดท้ายคืออันนี้นะ โอเค ส่วน Lunar Thread สามารถตกได้ตามที่ทั่วไปนะครับ โอเค เท่านี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Lucid เบ็ดใหม่นะครับ ประมาณนี้ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่โก้กันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม